สองตาสบตา ทวนคำสัญญา หัวใจสะเทือน ปลายฝันที่ยังไกลเกิน เธอจะร่วมเดินด้วยกันหรือเปล่า <coughs> สบายดีพี่น้อง พาอีสาครไปหาหมอ ไปซื้อขนมมาขายเลย ซื้อหมดไปเกือบหมื่น บ่ได้เกือบแต่ฮอดอีหลี ฮอดหมื่นอีหลี ซื้อของเป็นหมื่น แล้วของที่ได้ขายล่ะ ว้าย มาซื้อซ่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วย ซื้อซ่อยข้อยแหน่ ซื้อซ่อยข้อยแหน่ ซื้อแจกไปรัวๆ น่ะกว่า กำไรนำ5 บาท 10 บาทพี่น้องเอ้ย มันเหนื่อยนะเธอ มาคิดไล่ของก่อน ขายกินกำไร5บาท10บาทก็ว่าขายแพงพี่น้อง รถสิบ่ให้เฮาคิดค่าน้ำหมวกน้ำมันเลยบ่สูเห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็เนาะ ให้เอ็งกินค่าน้ำมันน่ะกว่าเฮ้ยค่าน้ำมันแหน่เฮ้ย สุโตก็อย่าโพดหลายเฮ้ย นี่นะขนมขาไก่เบิดนี่ ลืมเบิ่ง สุโตก็อย่าโพดหลายเฮ้ยเอ้ยให้เอ็งกินค่าน้ำมันแหน่ ให้ค่าน้ำมันเองแหน่เฮ้ยเอ้ย อะไรอะเจาะ ให้ค่าน้ำมันเองแหน่เฮ้ย โตก็อย่าโพดแล้วเฮ้ย การค้าการขายมันก็ต้องมีกำไรนั่นแหละ ขายบ่ได้กำไรก็สิให้เห็นได้หลายเฮ้ย ขายบ่ได้กำไรมันก็แจกฟรีสำหรับตัว แต่ยังแจกฟรีบ่เฮ้ย รอมื้อเองเป็นมหาเศรษฐีซะก่อนเฮ้ย มากินของฟรีเฮ้ยใครมาวะ วันกลุ่มโลด ขาไก่เบิร์ด ใช่หรือไม่
ไป
อีหยังอีกแหละ
ขายปลาเอามาขายปลาหน่อย
อย่าซื้อมาบอกกับเฮาเด้ออาวมื้อนี้วันศีลปลาเป็นๆซะ
เฮ้ย ปลาเป็นอีหลีแหละ
โอ้
เออเออโลดบ่เอาบ่วันกิน
อลีบ่ได้ โอ้
เออขอโทษจ้ะ
กันมือ กันสิมาขายเฮานะมาขายวันธรรมดาเด้อ
เออเออ
จื้อไว้คันวันศีลน่ะบ่ต้องมาใกล้เฮา
เออเจ้า
สองตาสบตาทวนคำสัญญาหัวใจสะเทือน ใฝ่ฝันเพียงไกลเกิน เธอจะรุ่งโรจน์ ด้วยกัน ทาง ใช่โทรศัพท์ใส่ เอออันนั้นกับเบิร์ดได้นี่เนาะขนมลูกอมช็อกโกแลตนะ ลืมซื้อมาอีกเลยเด้เหมือนนี้เด้ อืม <coughs> มาซื้อซอยเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยฝากซื้อซอยแน่ รัวๆ จะมือว่างๆสิไลฟ์สดขายของอยู่ในห้าง จะไลฟ์สดขายของในร้านจะมีคนซื้อไหม คอมเมนต์มาสิ สีเหลืองสีแดง สีเหลือง อ้าวมาขายปลาหายเมื่อกี้นะ มันจะปลาขอตัวใหญ่ ก็แม่กูลงคาลมอาว นึกได้ว่าวันศิล เบรกจึกโลด ไม่พูด ไม่ไปต่อ 10 บาท 10 บาท ขายราคาไม่แพง วันนี้มาขายราคาไม่แพง 10 บาท 10 บาท 10 บาท ยังอีก หกทวบัน จะจัดยังไงอะ เด็กๆไปเที่ยวงานบุญบนบ่วะ ของก็ขึ้นราคาอึกกระทึกนึกนองพี่น้องเอ้ย จะได้ปลูกมะพร้าวหลายๆแหละคันนี้นี่นะ กะทิก็มาขึ้นราคากระดอกกระเดี่ยแท้ โพดโพนี่เด้อกะทิเด้อ สักว่าขึ้นกระดอกกระเดี่ยวะ พี่น้องไงกุ้มๆพี่น้อง ไงก็สร้างมาดอกข้างในมันก็กินได้อยู่ ไงแต่ข้างนอกข้างในกินได้ นะจ๊ะ มาซื้อซอยเองนะเฮ้ย ไกลไปไกลมากระดาษคุณลูกค้าเอ้ย ซื้อซอยเองแน่ ตัวจะมึนตามมาเมาเบิ่งซื่อๆเฮ้ย แล้วก็มาซื้อซอยเองแน่เห็นว่ากระโดย เองต้องการเงิน เป็นจำนวนมาก ที่ทำทุกวันนี้ก็เพราะเงินนั่นแหละเธอ คือฮ้อนแท้วะ <coughs> ขายของกว่าสิได้ขาย ของแต่ละอย่าง โอ้ บ่ดูนะ ของเฮานะ น้อยเดียวนะ แฮงก็น้อยลงน้อยลงบ่พี่น้อง เฮาบ่ได้เอาขึ้นฮ้านบ่ เฮาบ่ได้ขึ้นชั้น ของเฮาน้อยลงน้อยลงพี่น้อง บ่ได้หลายดอกของเฮานะ มีแต่ส่ำนี้แหละ เฮาซื้อมาขายเฉพาะแต่คนที่ลูกค้าเขามาถามหั้นเด้ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าเขาบ่ได้ถาม เฮาก็บ่ได้เอามาขาย <laughs> เอ้า จะมาขายเฮ็ดใด เขาบ่ได้ถามเนาะ เอามาขายแต่ตัวที่เขาถามหาซื้อหั้นเด้ มาซื้อ มาซื้อ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อไปแจกแหน่ มันมีเบิดทุกอย่างนี่นะ หลายอย่างเติบอยู่ บ่ว่าสิเป็นเครื่องกินเครื่องใช้ ของสอย ก็มีอยู่ บักพริก ปลาแดก แป้งนัว มีครบอยู่ ร่ม จะหน้าฝนแล้วอย่าลืมเด้อทุกคน นี่คือร่มนะฮะ ร่ม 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 หลายอย่างอยู่ได้ โดยเฉพาะผงนัวนะฮะทุกคน อายิโนะโมะโต๊ะ นัวของแท้นะจ๊ะ แป้งนัวก็ขึ้นราคาจนตาสวด นี่ หลายอย่างนะจ๊ะพี่ แต่ฝั่งนั้นนะบ่มี นี่กะ ก็หลาย กระโตกมันคือบ่เอาเมือวะ กระโตกไผวะ นี่ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็สิเป็นถุงยางเนาะ อีหยังวะ น้ำอีหยังเหลืองๆ นะวะ โอ้ย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฮ้อนเด้ ส่ำนี้ก่อน